สุขศึกษาและพลศึกษา ป.4 เรื่องที่ 15 ปฐมพยาบาลทันท่วงทีชีวีปลอดภัย การปฐมพยาบาลคืออะไร การปฐมพยาบาลหมายถึงการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บ หรือผู้ที่ป่วยกระทันหันณสถานที่เกิดเหตุ โดยใช้อุปกรณ์เท่าที่หาได้ในขณะนั้น ก่อนที่จะได้รับการรักษาพยาบาลจากแพทย์ต่อไป เป็นการลดความรุนแรงของการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วย ทำให้บรรเทาความเจ็บปวดทรมาน ช่วยให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็ว รวมทั้งป้องกันความพิการที่จะเกิดขึ้นตามมาภายหลัง หลักการปฐมพยาบาล หลักการทั่วไปในการปฐมพยาบาล ผู้ช่วยเหลือควรให้การช่วยเหลืออย่างถูกต้องรวดเร็วนุ่มนวล และต้องคำนึงถึงจิตใจของผู้บาดเจ็บ ควรให้กำลังใจปลอบใจเพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ในการปฐมพยาบาลมีหลักการที่ควรคำนึงถึงดังนี้ 1. กลุ่มผู้ช่วยเหลือมีหลักการดังนี้ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุเป็นสำคัญ ถ้าไม่ปลอดภัยห้ามเข้าไปช่วยเหลือ ใช้ตามองสำรวจดูว่ามีบาดแผลเลือดออกยังหายใจหรือไม่ และวางแผนให้การช่วยเหลืออย่างมีสติไม่ตื่นเต้นตกใจ ห้ามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพราะอาจมีอาการบาดเจ็บของอวัยวะต่างๆ ซึ่งผู้ช่วยเหลืออาจมองไม่เห็นถ้าการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายไม่ถูกวิธี อาจทำให้ผู้บาดเจ็บพิการไปตลอดชีวิต แต่มีข้อยกเว้น ถ้าสถานที่นั้นไม่ปลอดภัย หรือไม่สะดวกต่อการปฐมพยาบาล เช่น อยู่ในน้ำ อยู่กลางถนน จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้อยู่ในที่ปลอดภัยก่อน จึงให้การช่วยเหลือได้ ช่วยเหลือด้วยความนุ่มนวลระมัดระวัง โดยให้การช่วยเหลือตามความรุนแรงที่ผู้บาดเจ็บได้รับ 2. กลุ่มผู้บาดเจ็บหรือผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ต่างๆ อันตรายที่ร่างกายได้รับเรียงตามลำดับความสำคัญดังนี้ หยุดหายใจ ทางเดินหายใจอุดตัน หัวใจหยุดเต้น เลือดออกจำนวนมาก หมดสติ ความเจ็บปวด กระดูกหัก วิธีปฐมพยาบาลการใช้ยาผิด แมลงสัตว์กัดต่อยและสารเคมี 1. การใช้ยาผิด การใช้ยาผิด เช่น กินยาผิดชนิด อาจเกิดอันตราย อาการคลื่นไส้ อาเจียน มีผื่นแดงบวมตามตัวหรือใบหน้า หรืออาจหมดสติ ถ้ารู้ว่าใช้ยาผิดหรือมีอาการผิดปกติดังกล่าว รีบบอกผู้ใหญ่พร้อมนำยาชนิดเดียวกันที่ใส่ยาไปด้วย 2. แมลงสัตว์กัดต่อย นักเรียนเคยถูกผึ้ง แตน ตัวต่อแมงป่อง หรือสัตว์มีพิษ มีแมลงต่างๆ กัดหรือเปล่า ถ้านักเรียนพบเหตุการณ์เหล่านี้จะปฐมพยาบาลอย่างไร ผึ้ง แตน ต่อ สัตว์เหล่านี้มีเหล็กในอยู่ที่ก้น เมื่อต่อยเรามันจะปล่อยเหล็กในออกมาทำให้เกิดแผลและความเจ็บปวด 1. ถ้ามีเหล็กในค้างอยู่ที่แผลให้ใช้กุญแจที่มีรูประส่วนปลาย กดลงไปรอบรอยแผล เหล็กในจะโผล่ออกมา ใช้ปากคีบที่เช็ดด้วยแอลกอฮอล์คีบเหล็กในออก ถ้าไม่มีกุญแจอาจใช้เข็มสะอาดที่เช็ดด้วยแอลกอฮอล์เขี่ยเหล็กในให้โผล่ขึ้นมาแล้วใช้ปากคีบคีบออก 2. ใช้สำลีชุบด้วยแอมโมเนียมแอลกอฮอล์หรือน้ำปูนใสอย่างใดอย่างหนึ่งเช็ดบริเวณแผล 3. ถ้ามีอาการปวดบวมแดงใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบ แมงป่องตะขาบสัตว์เหล่านี้มักอยู่ในที่รก ถ้าเราไม่ไปเล่นที่หรือคุ้ยเขี่ยอาจโดนสัตว์กัดต่อยทำให้เกิดบาดแผลและความเจ็บปวด วิธีปฐมพยาบาลแมงป่องตะขาบ 1. ใช้สำลีชุบแอมโมเนียหรือแอลกอฮอล์หรือน้ำปูนใสเช็ดบริเวณปากแผล 2. ถ้ามีอาการปวดบวมแดงใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบ 3. หากเจ็บปวดมากหรือมีอาการแพ้พิษรุนแรง เช่น คลื่นไส้อาเจียนแน่นหน้าอกเป็นลมรีบนำส่งโรงพยาบาล ขณะนำส่งอาจใช้ผ้ายืดพันเหนือบาดแผลเพื่อป้องกันพิษกระจายไปทั่วร่างกาย หรือใช้ผ้ารัดเหนือบาดแผลแต่อย่ารัดแน่นเกินไป รัดแน่นพอเอานิ้วมือสอดเข้าไปได้และคลายรัดทุกๆ10 นาที โดยคลายครั้งละไม่เกิน 90 วินาที แมงกระพรุนไฟ ขณะเราเล่นน้ำทะเลอาจถูกพิษของแมงกะพรุนไฟทำให้บวมแดงอาจไหม้เกรียมปวดแสบปวดร้อนบริเวณที่ถูกพิษมาก วิธีปฐมพยาบาลแมงกะพรุนไฟ ใช้ 1. ใช้น้ำสะอาดล้างมากๆบริเวณผิวหนัง หรือบิดเอาน้ำเมือกของแมงกะพรุนไฟออก ห้ามใช้ทรายขัดเพราะจะเป็นแผลใหญ่ขึ้นทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่าย 2. ใช้ผักบุ้งทะเลมีอยู่ตามชายหาดดอกสีม่วง ขยี้และพอกแผลหรือใช้สำลีชุบแอมโมเนียปิดแผล 3. ถ้าปวดบวมแดง ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบ 4. หากมีอาการรุนแรงรีบนำส่งโรงพยาบาล งูมีทั้งที่มีพิษและไม่มีพิษ หากถูกงูพิษกัดจะมีรอยฟันและรอยเขี้ยวใหญ่2รอย แต่ถ้าเป็นรอยเขี้ยวเล็กๆจำนวนมากแสดงว่าเป็นงูไม่มีพิษ วิธีปฐมพยาบาลงูมีพิษ ถ้าถูกงูพิษกัด 1. หากมีเลือดออกปล่อยให้เลือดออก เพื่อให้พิษงูออกมาให้มากที่สุด ห้ามใช้ปากดูด ห้ามกรีดแผล ห้ามใช้ไฟจี้หรือใส่ยา พอกยา พอกน้ำแข็ง เพราะจะทำให้แผลหายช้า 2. ให้ผู้ป่วยนอนนิ่งๆ เพื่อให้พิษดูดซึมช้าๆ จัดตำแหน่งอวัยวะส่วนที่ถูกงูกัดให้ต่ำกว่าระดับหัวใจ ปิดแผลด้วยผ้าสะอาด 3. พันผ้ายืดรัดเหนือรอยเขี้ยวขึ้นมาถึงข้อต่อของส่วนอวัยวะนั้น 4. ดามด้วยไม้หรือวัสดุอื่นแล้วพันด้วยผ้ายืดทับอีกชั้น 5. นำส่งโรงพยาบาล ถ้าถูกงูไม่มีพิษกัด 1. ล้างแผลด้วยน้ำและสบู่ 2. ไปพบแพทย์เพื่อฉีดยาป้องกันบาดทะยัก 3. สารเคมี นักเรียนลองสำรวจว่าที่บ้านของนักเรียนมีสารเคมีและสารพิษบ้างไหม สารเคมีหรือสารพิษเหล่านี้เป็นสารอันตรายหากใช้ด้วยความประมาทหรือไม่ถูกต้องอาจเกิดอันตรายแก่ชีวิตได้ อย่างเช่น เรื่องของป๋อง ป๋องนำขวดน้ำดื่มไปใส่สารปราบศัตรูพืช แล้วนำไปวางไว้บริเวณเดียวกับขวดน้ำดื่มและขวดอื่นๆ วันหนึ่ง ป๋องกระหายน้ำมากจึงหยิบขวดน้ำมาดื่มอย่างรวดเร็วโดยไม่คิดว่าเป็นขวดซึ่งบรรจุสารปราบศัตรูพืช จากเหตุการณ์นี้นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับป๋อง เพื่อความปลอดภัยจากการใช้สารเคมี นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีอันตราย มีรูปหัวกะโหลกไขว้ ถ้าจำเป็นต้องใช้ควรขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และอ่านฉลากอย่างละเอียดและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ห้ามใช้ปากเปิดขวดสารเคมี ถ้าสารเคมีหกรดให้รีบล้างด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆ หลังจากใช้สารเคมีต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ไม่นำภาชนะที่ใส่อาหารไปใส่สารเคมี หรือไม่นำภาชนะที่ใส่สารเคมีไปใส่อาหาร เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดว่าเป็นอาหาร ถ้านักเรียนได้รับสารเคมีหรือสารพิษจะทำอย่างไร สัมผัสสารเคมีหรือสารพิษหกรดควรรีบล้างให้ทันที การปฐมพยาบาลสารเคมีหกรด 1. ล้างด้วยน้ำไหลผ่านจำนวนมากๆนานๆ อย่างน้อย 10 นาทีเพื่อล้างสารเคมีออกให้หมด 2. ควรถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนสารเคมีและเครื่องประดับออกให้หมด 3. บอกผู้ใหญ่ทราบถ้าเจ็บปวดมากหรือแผลบริเวณกว้างรีบไปพบแพทย์ การปฐมพยาบาลสารเคมีเข้าตา 1. ล้างตาด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆนานๆ อย่างน้อย 10 นาทีโดยตะแคงตาข้างที่ถูกสารเคมีลงด้านล่างเพื่อไม่ให้น้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีไปสัมผัสบริเวณใบหน้าส่วนอื่นๆ 2. ห้ามขยี้ตา 3. ปิดตาด้วยผ้าสะอาดและอย่าให้แน่นมาก 4. บอกผู้ใหญ่ทราบและไปพบแพทย์ การปฐมพยาบาลกินสารเคมี 1. บอกผู้ใหญ่ทราบและรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วน พร้อมนำภาชนะบรรจุสารเคมีที่สัมผัสหรือหกรดไปด้วย 2. ถ้ากินสารเคมีเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาซักผ้าขาว น้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน ห้ามทำให้อาเจียน สูดดมสารเคมีเป็นการหายใจเอาสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย เช่น แก๊สพิษ สารกำจัดแมลง สารปราบศัตรูพืช การปฐมพยาบาลสูดดมสารเคมี 1. รีบออกจากสถานที่ที่มีสารเคมีไปยังสถานที่โล่งและอากาศถ่ายเทสะดวก 2. บอกผู้ใหญ่ทราบ 3. ถ้าอาการไม่ดีขึ้นรีบไปพบแพทย์ 4. การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา การเล่นกีฬาต่างๆ หากเล่นอย่างรุนแรงอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ที่พบบ่อยได้แก่ แผลถลอก แผลฟกช้ำ หัวโน หัวแตก ข้อเท้าเคล็ด กระดูกหัก การปฐมพยาบาลแผลถลอกเป็นแผลตื้นๆที่มีผิวหนังลอกหลุด หรือขีดข่วนมีเลือดออกเล็กน้อย ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำประปา หรือน้ำสะอาดและสบู่ ถ้ามีเลือดซึมใช้ผ้าสะอาดกดห้ามเลือด 2-3 นาที อาจใส่ยาสำหรับใส่แผลสดปิดแผลด้วยผ้าสะอาด หรือเปิดแผลไว้ก็ได้ การปฐมพยาบาลแผลฟกช้ำ มีเลือดข้างใต้ผิวหนัง พบรอยช้ำบวมและสีผิวเปลี่ยนไป ภายใน 24 ชั่วโมง ประคบด้วยน้ำเย็นหรือน้ำแข็งห่อผ้าเพื่อไม่ให้บวมมากขึ้น หลังจาก 24 ชั่วโมง ประคบด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น เพื่อให้ลดบวมลง หรืออาจใช้ใบพลับพลึงอังไฟแล้วนำมาประคบแทนก็ได้ ห้าม คลึงขยี้นวดด้วยความร้อนจะทำให้เลือดออกมามากขึ้น การปฐมพยาบาลหัวบวมโน ปฐมพยาบาลเช่นเดียวกับแผลฟกช้ำ หรือใช้ดินสอพองผสมน้ำมะนาวพอกบริเวณที่บวมโน การปฐมพยาบาลหัวแตก ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ห้ามเลือดโดยใช้ผ้าสะอาดกดแผลไว้ 2-3 นาที หรือจนเลือดหยุดซึม ทายาฆ่าเชื้อโรครอบๆแผลเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ถ้าแผลใหญ่เลือดออกมาก ไหลไม่หยุดรีบไปพบแพทย์ ข้อเท้าเคล็ด ข้อเท้าปวด บวม เสียกำลังเดินไม่ถนัด ควรปฐมพยาบาลด้วยหลัก 4 ย 1. ยอหยุด หยุดการเคลื่อนไหวข้อเท้าที่บาดเจ็บ 2. ยอเย็น ประคบด้วยความเย็น ด้วยน้ำแข็งในวันแรกทุก 1-2 ชั่วโมง 3. ยอยืด พันด้วยผ้ายืด 4. ยอยก ยกข้อเท้าที่บาดเจ็บให้สูงขึ้น การปฐมพยาบาลกระดูกหัก ต้องเข้าเฝือกชั่วคราว ก่อนนำส่งโรงพยาบาล การเข้าเฝือกชั่วคราว การเข้าเฝือกชั่วคราวหรือชาวบ้านเรียกว่าดาม เช่น ดามแขน ดามขา ใช้ในกรณีกระดูกหักบริเวณแขนขาหรือลำตัว เพื่อช่วยไม่ให้กระดูกที่หักเป็นอันตรายต่ออวัยวะข้างเคียง ลดความเจ็บปวดและทำให้เลือดออกน้อยลง วัสดุที่ใช้ทำเฝือกชั่วคราวได้แก่ ไม้แผ่นเหล็ก กระดาษหนังสือพิมพ์พับหนาๆ ไม้กระดาน ใช้ลำตัวผู้บาดเจ็บเป็นเฝือก การปฐมพยาบาลหรือการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างถูกต้องรวดเร็วช่วยลดความรุนแรงของการบาดเจ็บ การเจ็บป่วยหรือความพิการ จบแล้วค่ะ